Girl โทช่างดูดี I
เอ้ย ใครครับ
เอาไว้ชุบไว้ชุบก่อนแล้วค่อยตอบ
ครับ
ยิงจุ๊บ
ยังไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
เสแสร้งฮะ Paper Plane
ถูกต้อง
บางละมาดเย่บางละมาดเย่บางละมาดเย่
พร้อม สามสอง
จะได้ตื่นตื่นไงสวัสดีครับพวกเราบางระมาด และวันนี้นะครับเราอยู่กับหนุ่มหล่อหน้าตาคล้ายๆกับเรานั่นก็คือน้องๆ อ่ะเป็นใครกันบ้างแนะนำตัวทีละคนให้กับแฟนๆบางระมาดได้รู้จักกันหน่อย
สวัสดีครับเออร์วิน ATLAS ครับ
เอ๊
สวัสดีครับ Nice Atlas ครับ
ครับ
สวัสดีครับแทน ATLAS ครับ
สวัสดีครับมิวอน ATLAS ครับ
สวัสดีครับเจษ ATLAS ครับ
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับ
สวัสดีครับจูเนียร์ ATLAS ครับ
สวัสดีครับ มีออชนะ ATLAS ครับ แล้วก็อยู่กับน้องๆ ATLAS นะครับผมแล้วก็จะมีผลงานใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลง on air ไปแล้ว
on air ไปแล้ว
ที่วันที่ สิบหก ที่ผ่านมา
ใช่
ชื่อเพลงว่าอะไร
แกล้งลืม
แกล้งลืม
อันนี้ลืม
แกล้ง
อันนี้ลืม
แกล้งแบบชื่อเพลงแกล้ง
ไม่ไม่มันมีสองชื่อไงแกล้งลืมกับชื่อภาษาอังกฤษคือ boyfriend
ฉันจะรอรอรอให้เธอมาอยู่ตรงนี้แกล้งลืมเขาไปได้ไหมมันก็คงไม่ยากเท่าไร
ถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉันนั้นเป็นยังไง Can I be your boyfriend? Boyfriend, boyfriend. Can I be your boyfriend? ได้เปล่าได้ Can I be your boyfriend? Boyfriend, boyfriend. Can I be your boy? Can I be your boyfriend?
ไพเราะจริงๆครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
อ่าเรามากลับเข้าเกมกันดีกว่าวันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญมามากมายอีกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเกมที่เรามาร้องเพลงกันวันนี้คาราโอเกะ ร้อง ทายเพลงจากเนื้อร้องคาราโอเกะครับ และเกมนี้กติกาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยไป
ลืมเขาไปได้ไหมมันก็คงไม่ยากเท่าไรแค่นี้
หากติกา กติกาเขาบอกว่าจะมีเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษมาให้ซึ่งเป็นคาราโอเกะนะ ให้แต่ละคนที่ตอบได้ยกมือแย่งกันตอบเลยใครตอบได้ก็ได้คะแนนไปเลยนะ
ทำอะไรอ่ะคุยกับใครอ่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็คนแรกมาเลยครับแคทครับ
โอ้ คาราโอเกะมันต้องเป๊ะอยู่แล้ว
คือเอาจริงๆนะครับ ทั้งชีวิตผมอ่ะ อ่านภาษาไทยไม่ออก
เฮ้ย
แต่อ่านภาษาคาราโอเกะออกอย่างเดียวครับ
เวลาเขาพิมพ์ไลน์นี่เขาพิมพ์ภาษาคาราโอเกะอย่างเดียว
อย่างอย่างกินข้าว
ก็ต้องเป็น G I N K A O W ครับผม
ถ้าเป็นคำว่าวันนี้สบายดีมากแต่อยากออกไปเที่ยวห้างต้องทำยังไง
เขียนเองเถอะไหม ยาวเกินเพื่อนยาวเกินเพื่อน
อ่ะเพลงที่หนึ่งครับ
ใส่สำเนียงได้นะ
อ๋อ
เตรียมเลยพวกเราฟัง
เตรียมเลยนะจูเนียร์
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องช้าเจอ หนึ่งยิงฉุบเออ
จบ
เออวินได้ตอบครับ
เพลงนี้นะครับขึ้นมาโน้ตแรกเรียกว่ารู้เลย ยังไงก็ต้องเป็นเพลงของพวกเรา ATLAS คุยแก้เหงา Mister Lonely ครับ
ผิดนี่ฮานะเมื่อกี้
คุยแก้เหงาของ ATLAS เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ร้องแบบเต็มเต็มร้องแบบเต็มเต็ม
เต็มเลยครับ
นี่ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจน แบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็น ยังไม่จบอีกเหรอครับ
มองหาเพื่อนให้อยู่สักที
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุย
เพลงเกาหลีนี่เราใส่มาปะ
โอ้ยหมดอะคิวบาร์ก็มีเนี่ย
เฮ้ย ร้องไงเพลงคิวบาร์
อ่า เอาสิ
ทำอะไรดีอ่ะทำอะไรดี
ออกมาแล้วนะเพลงต่อไปนะครับผมเพลงแรกนะครับเออร์วินได้คะแนนไป ต่อไปครับไนท์ครับ
ช่วยครั้งทำเป็นเรื่องที่กับคนที่มันไม่ดี
โอ้ โดนแล้วไงเพลงคิวบาร์
เอาแบบโล่งๆอะนะรู้ให้ไหม ครับ ผู้ชายคนหนึ่ง มาลองพายรัก ขอ ก็โทษนะ โอเคชาดูน่ารัก ผม เหยิน
ผมเหยินเลยเหรอ
เหยินไม่อยู่เลยรู้แล้วเนี่ย
ฮะ
เอาเอาอีกก็ได้รู้
มีฮุกไหมครับฮุก
อ๋อ งานละน่ารักชิบ
พี่นัทครับพี่นัทพี่นัทพี่นัทได้ก่อนครับ
น่ารักชิปปุ้งเลยบอลณดลร้องกับสไปซ์ครับน่ารักชิปปุ้งเลยใครเจอ
รักชิปปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมคงคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอแต่เธอ
ปุ้ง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  ปุ้ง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  ปุ้งปุ้งปุ้ง
ไม่มีใครห้ามกันเลย
น่ารักชิปปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอแต่เธอ
พี่นัทได้ไปหนึ่งคะแนน
เออ
ผมจะใบ้เพลงต่อไปนะครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะแบบว่าเจ็บจี๊ดอ่ะ <laughs> ขอเชิญเออร์วินครับ
สบายเลยสบายเลย
เอาละเอาละ
ไม่อยากจะสารภาพนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ภาษาไทย
มันก็ไม่ได้เลย
อันนี้รู้จักว่าเพลงนี้รู้จักไหม
รู้จักแล้วครับท่อนฮุกนี้พูดนี่ร้องได้เลยแต่ว่าเราจะไม่เอาเราจะเอาท่อน verse ก่อน รู้บังให้ไหม ที่คุย กับฉัน ทุกวันนี่อันนี้ประโยคแรก ทุกเพลงที่เธอชอบฟังฉันจำได้ หมดนะ
เฮ้ยบอกหน่อยได้ไหมบอกฉันหน่อยชื่อเพลงอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ใกล้เลย
จริงไหม
ไม่ใกล้เลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยตอบครับ
พี่ป๋าครับ
นาคสั่งสีกาพ่อไวยพจน์โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างอ่ะเมื่อกี้
อันนี้เจ็บจี๊ดตรงไหน อยากรู้
ต้องจะต้องลาแฟนไงเขาลาแฟนเพื่อไปบวชไงเพื่อนครับผม
เฮ้ยเราเล่นเสียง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  เราเล่นเสียง
อ๋อแพ้แพ้เสียง
แพ้ทางเสียง
โอ้ยนาคสั่งสีกาก็ยังไม่ใช่นะครับ
อะไรบ้างอะไรบ้างท่อนท่อนฮุกเลยนะ
ฮุกเลย
เตรียมยกมือเลยนะ
เตรียมยกมือ
จับหูเลย
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอา
มี วี อาร์
เดี๋ยวดู วี อาร์ แป๊บนึงนะครับ
เปล่ายิงจุบ ใครเพื่อนแกวงแบมครับผม
ใครเพื่อนแกวงแบมถูกต้อง
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยัง
เจ็ดรับไปหนึ่งคะแนน ร้องให้กับท่านผู้ชมทั้งหลาย
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแกว่าถามกันบ้างหรือยัง ให้เธอไปเรื่องเยอะได้แค่เพื่อนนั่งเหรอ บอกเลยฉันคิดไปมากกว่านั้น
ผมเนี่ยบอกเลยว่าพร้อมมาก
พร้อมร้อง
พร้อมเต้น
ปวดแทบผัก
ไปเลยครับไปท่อนแรกท่อนแรกนะรู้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 
คุยอะไรกันเนี่ยร้องสักทีสิ
โอเคโอเคโอเคเอาเลย
ยังเข้าจุดเข้าจุดเข้าจุด
รู้ให้ไหมว่าฉันนั้น ชุบเธอขนาดไหน โอ้โห ที่เธอ
อันนี้คือจริงๆไหมเนี่ยอ่านจริงปะ
จริงนี่
อ๋อโอเคโอเค
ขอเปลี่ยนทำนองได้ไหมครับมันอาจจะเร็วกว่านี้ลองเปลี่ยนทำนองดูลองเปลี่ยนทำนองดู
ไม่รู้เธอ จะรู้ให้ไหมว่าไม่ใครสักคนเขารอที่ฉันรู้ น่างงกันหมดเลยเจดี
ฮุกยังฮุกยัง
อ่ะต่อไปฮุกนะ
เฮ้ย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 
ลองมา
Mister Everything
เฮ้ยถูกแน่เลย
Mister Everything บิวกิ้น
ไอ้เหี้ยเฉลยสักทีเนอะ Mister Everything ถูกต้อง
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบ
และไนท์ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
โอ้โหใครจะไปกินเขาลง
เพลงที่ห้าพี่นัทครับ
What you gonna do girl I'm coming your way
คือสำเนียงพี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะตั้งใจฟังพออันนี้เกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยว
เสียงอะไรโอเคฉันไหนอย่าเมนไม่ได้ตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
เหมือนเลย
เริ่มละ
ห้องช่วงให้ชัยกัน เพ่งเพ่งในเที่ยงทองใจบล็อกชาย
มันอยู่เยาวราช
เพลงตรุษจีนหรือเปล่า
นายเป็นนิโตชายเพนอะไรไปหรือเปล่า ตรงบุ๊ก
ตรงบุ๊กด้วย
ตรงบุ๊กต้องไม่อะไรพิษภัย
เขาตอบครับไหนครับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดเลือดกรุ๊ปบีครับผม
เลือดกรุ๊ปบีของใครครับ
เลือดกรุ๊ปบีของพี่ก่อนครับ
เลือดกรุ๊ปบีคำตอบที่ถูกต้อง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
โอเคเมื่อกี้พี่หมีได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ
ครับผม
เพลงที่หกนะครับผมผมจะใบ้ไว้ก่อนเลยว่าอันเนี้ยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
อะไรก็ไม่ค่อยหนา
บางหน่อย
เส้นบางๆไง
ตอบตอบ
ตอบเลย
อ่ะเส้นบางๆไอ้เหี้ยมึงใบ้มาขนาดเนี้ยขอตอบครับเส้นบางๆครับอินดิโก้ครับ
เพลงดังเลย
ขอตอบครับเส้นบางๆอินดิโก้
อ่าเอาไว้ข้อสุดท้ายเดี๋ยวเขาลืม
มึงจะใบ้ทำไมตั้งแต่ร้องมาก็ยังไม่ใบ้
มึงให้คนที่ออกไปร้องกับใบ้ก็ได้อ่ะ
เอาก็เดี๋ยวเขารู้ไง
เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเขาเป็นคนร้อง
อ่าให้น้องมีอ้อนเลย
อ่าน้องมีอ้อนครับ
Cause you're all that I need ขอโอกาสได้ไหม please ฉันจะรอรอรอ
เพลงที่หกนะครับผมขอพบกับบทเพลง มิตรรักนักร้อง ถ้าพร้อมแล้วร้องเลยครับผม
แค่เสี้ยวนาทีที่เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยอันดูวะอันดู
อันดู
อันดูพี่ป๊อป
ปองกูล
ถูกต้อง
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ขอได้คะแนนบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ใบ้ให้
โอเค
ข้อนี้นะครับพี่ภูมิได้ไปหนึ่งคะแนน ให้มิวอ้อนลองร้องแบบว่าสักนิดหน่อยแล้วกันให้แบบว่าให้คนนี่กระชุ่มกระชวย
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
เออเออไป
คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไปมารู้ตัววันที่ไม่มีเลยตรงนี้เรียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
ไม่นี่เพลงล่าสุดนี่หนูออนนะหนูออน
เออมิออนเป็นคนช่วยแต่งเพลงครับผม
ใช่ เพลงนี้จริงๆแล้วต้นกำเนิดมาจากมิวออน
ใช่ โอ้ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือเปล่านะเนี่ย
เฮ้ยเขา เขาเกือบลืมใครหรือเปล่านะ
นี่
และรู้ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้พวกคุณฟังเคยครับคุณพิธีกรถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้วเพลงต่อไปก็จะไม่ใบ้แล้ว
ดีแล้วมึงไม่ควรใบ้ตั้งแต่แรก
คนต่อไปเลยครับพี่เจษครับ
ลืมเขาไปได้ไหมมันก็คงไม่ยากเท่าไรถึงแม้เธอ
อุ้ยคุณไหม
อุ้ยมันไม่เหมือนที่เราคิดไว้เลยเนาะเพราะภาษาคาราโอเกะมันไม่เหมือนที่เราคิดไว้ ครับผมจะอ่านตรงๆเลยเนาะ Girl โทช่างดูดี I
เอ้ย ใครครับ
เอาไปชูไปชูก่อนแล้วค่อยตอบ
ครับ
ยิงจุ๊บ
ยังไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
เสแสร้งฮะ Paper Plane
ถูกต้อง
ที่เธอทำกันเสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉัน
และมิวออนได้ไปหนึ่งคะแนน เดี๋ยวรบกวนร้องให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้
ที่เธอทำก็เซซันแกล้งทำเป็นรักฉันเธอก็รู้ไม่ไม่ใช่เรื่องจริงครับ มันจะสูงมากกว่านี้ไม่ได้ละ
และเพลงต่อไปนะครับ
ลองรักกันดูทีดี 'Cause you're that I need
จะบอกว่าผมร้องเกย์บ่อยมาก
อ่
อ่ะ เริ่มเลย เตรียมยกมือกันเลย
โอเค
ทำไมยังเป็นฉันที่ต้อง ผิดหวัง
ผิดหวังทำไมเป็นฉันที่ต้อง
รัก อะไร คิข้าง
แต่ละนั่ง
ชามี
ผู้ มาแมนชามิชายฮาไม
เหมือนสวดมนต์เหมือนสวดมนต์อยู่เลยตอนนี้
อันนี้บทวัดไหนเนี่ย
ท่อนฮุกละ
อ่าไปเลย
ขอเหมือนฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวัง ทำไมต้องเป็นฉันผู้ถูก เลือกให้ผิดหวัง
ไปเลยหนู
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ถูกต้อง
ใครร้องเป็นบ้างมาร้อง
อ่าเดี๋ยวภูมิเต้นให้
แต่ว่าอันแรกมันร้องไง
ก็เมื่อฉันรัก
ใครยังก็เป็นคนที่หวังสุดท้ายที่รักใครที่รักเธอที่ให้หวัง จะเป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้องตาย
ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุด
และได้คะแนนไป
เอาละถึงตาน้องผมแล้ว
คนต่อไปพี่จูครับ
ทำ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  ทำทำ ทำ
เอายังไง อ้าวเพลงนี้เลยครับ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับ
ทูแค่ ทอนที่ทู
เฮ้ยเฮ้ย
ทิ้งหนึ่งแคน
เส้นบางๆอินดิโก้
เส้นบางๆ
เอามาหลอกเอามาหลอกอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้โหสุดยอดเลยรู้ได้ไงไหน
ว้าว
โอ้โหโคตรเก่งเลย
รู้ได้ไงอ่านไม่ออกเลยผมจะใบ้ไว้ก่อนเลยว่าอันเนี้ยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
เป็นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้
พี่ไนท์ได้คะแนนไป
วันนี้ได้สองคะแนนแล้วปะ
สองคะแนน
โอ้สุดยอด
เอาละเอาละคนสุดท้ายโอ้ทีเด็ดเลยไม่รู้มีเพลงอยู่เปล่า
ข้อสุดท้ายพี่หมีเรียนเชิญครับ
แผ่นใหญ่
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 เกาหลีหรือเปล่าเกาหลีหรือเปล่า
พี่หมีรู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้เพลงเนี้ย
หัวว่าหัวว่าหัว หัวว่าหัวว่าหัว
เฮ้ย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 
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกว่าตอนนี้พี่หมีเขาอินนิวจีนอยู่บางทีมันอาจจะไม่ใช่
อย่าไปฟังทำนองเขา
ในหัวพี่มันคิดถึงแต่นิวจีนแฮรินตลอดเลยไม่รู้ทำไม
ไม่คิดถึงเพลง ATLAS ที่เพิ่งปล่อยบ้างอะครับ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยคิดถึงทีหลัง
นี่
เขาไม่ช่วยด้วยนี่มาก่อนโทษโทษโทษ ช่องแอดฉันมองไม่ใช่เท่าไหร่หน้าสิ่งที่มีรักชัยชุงทองจริง ถ้าทองมงหน้าเลียง ผาแมงบง กูดไนท์ เฮ้ย ใช่ทุก เขาเกื้อแหนมฟิเก๋อ หัวว่าหัวว่าหัวว่าหัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครก่อนใครก่อน
โอ้สิ่งเล็กน้อย โฟร์อีฟ
ใช่ อ๋อ หัวว่าหัวว่าหัวว่าหัวแต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
และคำตอบนั้น
ก็คือสิ่งเล็กน้อยโฟอีฟโอ้โห
ไม่เป็นไรนะ
เมื่อกี้จะเป็นท่อนฮุกแล้วแต่หัวหัวว่าหัวมันคืออะไรนะ
มาตั้งแต่คุณไนท์ มาตั้งแต่คุณไนท์หัว
หัวหัวว่าหัว
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการ
อ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว
มองหน้ากันเลย
หมดแล้วเหรอ
และข้อนี้พี่ไนท์ได้ไปหนึ่งคะแนน
โอ้นายเก่งอ่ะ
เจ้าพ่อวงการเพลง
เดี๋ยวขอให้น้องแอทลาสนะครับช่วยฝากผลงานหน่อยครับผม
ก็ Atlas เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ เพลงเราชื่อว่าแกล้งลืมหรือว่า Boyfriend นะครับโปรดทุกคนไปฟังกันด้วยนะครับ
มีสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้นะครับก็ ก็มี YouTube ของ Atlas นะครับ มีคอนเทนต์ Vlog แล้วก็ Atlas at Play นะครับ ต่างๆ มากมายนะครับ เพลงก็ฟังได้ในสตรีมมิ่งมีอัลบั้ม The First Journey แล้วก็เพลงใหม่นะครับผม TikTok Instagram Facebook ก็คือ atlas underscore official
ถือว่า Atlas Official เนาะก็จะเจอกับน้องๆนะครับผม
แล้วเอ้ยจูเนียร์เราช่องอะไรอีกนะที่เราจะฝาก
ช่องแคบวรกาช่องแคบวรกา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไกลเลย
กระซิบกระซาบเมื่อกี้
ช่องแคบมะละกาครับ
อยู่ใกล้ๆเขาอะเหนื่อยหน่อย คือกระซิบไปไปเรื่อย
ช่องแคบปลาดุกเลยช่องทางการเลี้ยงปลาดุกช่องทางการเลี้ยงปลาดุกตลกเลยช่องทางการเลี้ยงปลาดุกแล้วเรา อย่างเงี้ย ตลกเลย
คือเมื่อกี้เมื่อกี้เออร์วินยังฝากช่องแบบงงๆนิดนึงก็ ฝากช่องทางปลาดุกด้วยนะครับผมฝากช่องทางปลาดุกด้วยนะครับผมเฮ้เฮ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่อง
ช่องอะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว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  ดีแล้วพี่สามนี่ตายข้างหลังเพื่อนตายเลยดีแล้วดีแล้วน้องเอาไปนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจบไปกับเพลงแกล้งลืมกับท่าเต้นของพวกเราทุกคนนะครับผม
ครับผม
ไปจ้า
ไปจ้า
โอกาสได้ไหม please ฉันจะรอรอรอจะมาอยู่ตรงนี้แกล้งลืมเขาไปได้ไหม มันก็คงไม่ยากเท่าไรถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉันนั้นเป็นยังไง Can I be your boyfriend?
Can I be your boyfriend? Can I be your boyfriend? Can I be your boy? Can I be your boyfriend?
It's only you and me, you ain't gotta worry nothing. It's only you and me, champagne and Mister Lovin'.
You got my heart on the beat, girl, you gotta run it.
Look, baby, I'm a D, fuck affection, give me something.
เพียงต้องการให้เธอและสนใจกัน